สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดเมนูตำแตงกวากุ้งสดเด้อจ้ะ เดี๋ยวเรามาเบิ่งว่าเครื่องปรุงมีอิหยังแหน่เด้อจ้า อันนี้อย่างแรกเด้อจ้ะนี่ กุ้งสด กุ้งสดที่ว่าแช่น้ำโซดาแล้วล้างน้ำเรียบร้อยเด้อจ้า กุ้งเด้งดีดีเด้อจ้ะนี่ กุ้งสดอะ ส่วนนี้พริกแห้งเด้อจ้ะ พริกแห้งกับพริกแดงข่อยใส่อย่างละครึ่งจ้า ความเผ็ดตามชอบเหมือนเดิม อันนี้แตงกวาจ้ะ แตงกวาส่ำนี้ก็พอละกินผู้เดียวจ้ะ สับแล้วเรียบร้อย ส่วนนี้นี่ก็จะมีกระเทียม มะเขือเทศ มะนาวจ้ะ เครื่องปรุงอย่างอื่นก็จะมีเด้อจ้ะ น้ำตาลทราย หรือว่าจะใส่น้ำตาลปี๊บก็ได้เด้อจ้า ข่อยบ่มีน้ำตาลปี๊บข่อยก็ใส่น้ำตาลทรายจ้ะ ง่ายๆจ้ะ ส่วนนี้ชูรสขาดบ่ได้ เดี๋ยวบ่แซ่บเนาะจ้ะ น้ำปลาร้า น้ำปลา อันนี้น้ำมะขามเปียกเด้อจ้า มีแค่นี้แหละจ้ะ เครื่องปรุงมีบ่หลายอย่างดอกง่ายๆจ้ะ เป็นเมนูง่ายๆแซ่บๆ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือเฮ็ดเลยเด้อจ้า เริ่มแรกเราก็ตำพริกกับกระเทียมก่อนเด้อจ้า ตำไปเลย เพราะหยาบๆ ตำกระเทียมก่อน แล้วก็ใส่พริกเด้อจ้ะ ใส่พริกแห้งก่อนเถอะปะ พริกแห้งข่อยกรอบดีๆเด้อจ้ะ เพราะว่าข่อยย่างกรอบดีๆทุกอย่างก่อน ใส่พริกสดนำ ใส่บ่เบิดดอกแล้วสิเผ็ดหลาย เสียงทัพพีดังก้องแก้งก้องแก้ง พอหยาบๆก็พอเด้อจ้ะ ที่เราก็จะปรุงเครื่องก่อนเด้ ทำการปรุงเครื่อง ใส่มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศนี่บ่ค่อยมีน้ำเด้อจ้ะ มะเขือเทศเชอรี่นี่ เป็นเนื้อแบบว่าแน่นๆเลยจ้ะเนี่ย เนื้อแน่นๆ ส่วนมากเขาจะกินเล่นเด้มะเขือเทศนี่ แต่ว่าข่อยว่าตำส้มแซ่บ มะเขือเทศใหญ่ข่อยว่ามันบ่แซ่บจ้ะ มันจะเป็นแบบเนื้อเละๆเนาะ เครื่องนี่ตามต้องการเด้อจ้ะ แล้วแต่เราจะใส่หน่อยใส่หลายจ้ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ใส่น้ำมะนาว ใส่บักนาวจัก3ชิ้นน้อยๆ น้ำมะขามเปียกจ้ะ น้ำมะขามเปียก รสชาติกระปรุงตามเขาต้องการได้จ้ะ มักเปรี้ยวหน่อยเปรี้ยวหลายแล้วแต่ผู้กินเนาะจ้ะ บอกตายโตบ่ได้เนาะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายจักหน่อยพอเด้อจ้ะ น้ำตาลทราย ชูรสนี่ใส่หลายได้เด้อจ้า ชูรสใส่ลงไปเลย แล้วก็ โขลกโขลกโขลกให้ มะเขือเทศแต่ก่อนจะใส่ น้ำปลาร้ากับน้ำปลาด้วยจ้ะ ใส่น้ำปลาร้าเลยจ้ะน้ำปลาร้า น้ำปลาร้ากับคนดีๆด้วยจ้ะ น้ำปลาร้าใส่ลงไป ใส่น้ำปลาจักหน่อย โขลกโขลกโขลกกันตัวจ้ะ เพื่อหอม เดี๋ยวซิมมันก่อนเด้อจ้ะ ซิมเบิ่งก่อนน้ำรสชาติเป็นยังไง เบิ่งน้ำดูนัวๆเด้อจ้ะ นัวๆข้นๆเดี๋ยวชิมก่อน โอ้ยรสชาติไหม จี๊ดจ๊าดเลยวะ รสชาติจี๊ดจ๊าด น้ำนัวนัวเด้อจ้ะพุ่นน่ะเข้มข้นขนาดได้เบิ่งดู นัวน้ำปลาร้าน้ำมะขามเนาะจ้ะเครื่องปรุงเลยจ้ะ บัดทีนี้ก็ใส่แตงกวาลงไปเลยเด้อจ้าใส่แตงกวาลงไปเลย แตงกวา แตงกวาบ่เบิดลูกดอกจ้ะนี่ แต่หลายโพดแตงกวาลูกใหญ่ๆของฝรั่งน่ะจ้ะนี่ ใส่แตงกวาลงไป ดูน้ำมันออกดู แตงกวาบ้านเขามันจะเป็นสิจ้ะมีน้ำมันเบาดอกจ้ะ น้ำหลายบ่คือแตงบ้านเขาเด้ ข้นๆนัวๆเลยจ้ะ คนคุเรคุเรให้เข้ากันก่อนเด้อจ้ะ บัดนี้เราก็ใส่ กุ้งลงไปเลยเด้อจ้ะนี่กุ้งนี่ก็แล้วแต่มักคือกันเด้อจ้ะเฮาสิใส่ประมาณปริมาณหน่อยหรือหลายแล้วแต่ความชอบของเฮาว่าอยากกินหลายกินหน่อยเด้อจ้าจำกัดบ่ได้เด้อจ้ะใส่กุ้งลงไปเลย ใส่กุ้งลงไปเลยจ้า คนคุเร่เข้ากันเลยจ้ะที่นี่ คนๆนัวๆเลย เข้ากันเนาะจ้ะเนาะ แค่นี้ก็เรียบร้อยตัวจ้ะเดี๋ยวสิให้เบิ่งใกล้ๆเด้อจ้า เพียเบิ่งดูหน้าตาจ้ะ นัวๆเลยเด้ นัวๆเลยปะทีนี้เฮาสิเทใส่จานเด้อจ้า เดี๋ยวเทใส่จานก่อนจ้ะ ใส่จานเทใส่จาน ดูน้ำข้นๆดีจ้ะยังนัวเลย แต่เสียบ ไหนล่ะเบิดยัง มองไม่เห็น เพียเบิ่งดูดูน้ำดู น้ำตำส้มอ่ะเอายังเหลืออยู่ในครกจ้ะ ดูสิเบิ่งไกลๆได้จ้ะที่นี่ นี่จ้ะ หน้าตาน่ากินบ่พวกเจ้าว่า น้ำตำส้มกะข้นๆเลยเด้อจ้ะ ข้นๆนัวๆหน้าตาน่ากินขนาดเด้อจ้าเบิ่งดูพุ่นน่ะกุ้ง กับแตงกวาเด้อจ้ารสชาติก็แซ่บๆไปลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้าพวกเจ้า เดี๋ยวคลิปนี้จบลงแค่นี้ก่อนเด้อคลิปหน้าจะถ่ายอย่างอื่นใหม่เบิ่งใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปแน่จ้า และขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีจ้า